สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการตั้งกล้องจุดแดงกันนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยเพียงแต่ว่าเราต้องรู้จักกับเรื่องของ MOA ก่อนนะคะ เราก็จะใช้กระสุนเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นในการตั้งกล้องได้เลย MOA คืออะไร MOA หรือว่า Minute of Angle เป็นหน่วยวัดเชิงมุม ที่เราพูดกันในเชิงคณิตศาสตร์นะคะ ก็มองว่าเป็นภาพวงกลมรอบตัวเราแบ่งออกเป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ส่วน แล้วก็ หนึ่ง ส่วนนั้นน่ะจะเท่ากับ หนึ่ง MOA หรือว่า หนึ่ง ลิปดา เมื่อเราวาดเส้นออกไปนะคะ เส้นมันก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะเอาความกว้างนั้นน่ะไปเทียบกับระยะอ้างอิง ซึ่งฟังแล้วคือแบบปวดหัวมากๆทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวให้คุณปิงทำคลิปออกมาอธิบายเรื่อง MOA อีกทีนึงทีหลังนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราเอาข้อมูลแค่ว่าที่ระยะ หนึ่งร้อย หลา หนึ่ง MOA เนี่ยจะมีความกว้างเท่ากับ หนึ่ง นิ้ว ซึ่งถ้าใครเล่นปืนไรเฟิลหรือว่ายิงปืนมาแล้วสักพักนึงเนี่ยก็คงเคยได้ยินคำว่าปืนกระบอกนี้ยิงได้ sub MOA ซึ่งหมายความว่าปืนกระบอกนี้ยิงที่ระยะ หนึ่งร้อย หลาเนี่ยกลุ่มกระสุนน่ะไม่เกิน หนึ่ง นิ้ว แล้วก็นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังได้ยินเรื่องของ MOA น่ะในการตั้งกล้อง scope ยิง แล้วก็กล้องจุดแดงพวกนี้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้นะคะโมก็จะใช้กล้องจุดแดงของ Burris รุ่น อาร์ ที หนึ่ง ซึ่งโมก็เอามาจำหน่ายใน ไลน์ at Channel Mo ด้วยนะคะ ติดตั้งกับปืน Smith and Wesson เอ็ม พี สิบห้า สองสอง ลำกล้อง แปด นิ้วค่ะ ระยะที่ใช้ในการตั้งกล้องนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบห้า หลา คราวนี้นะคะ เราก็จะเอาความรู้ที่โมพูดถึงตอนก่อนหน้านี้นะคะ ว่าที่ระยะ หนึ่งร้อย หลาเนี่ย หนึ่ง MOA เนี่ยเท่ากับ หนึ่ง นิ้ว ฉะนั้นตอนนี้เราจะยิงที่ระยะ ยี่สิบห้า หลา MOA เนี่ยก็จะถูกลดทอนลงมาประมาณ หนึ่งส่วนสี่ นะคะ ก็เลยเหลือที่ความกว้างอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นิ้วเท่านั้น แล้วก็นอกจากนี้สิ่งที่เราต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องรู้จักกล้องของเราเอง ว่าการปรับระยะ หนึ่ง คลิกเนี่ยจะเท่ากับกี่ MOA ซึ่งถ้ากล้องที่มีคุณภาพเชื่อถือได้เนี่ยมันก็จะมีบอกในคู่มืออยู่แล้วสำหรับ Burris อาร์ ที หนึ่ง ตัวนี้นะคะก็ หนึ่ง คลิกเท่ากับ ศูนย์จุดห้า MOA นั่นเอง โมก็เริ่มทำการยิงทดสอบนะคะ ผลที่ได้ออกมาจากการยิงไปที่เป้าเนี่ยกลายเป็นว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยอยู่เหนือเป้าไปประมาณ หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ออกไปทางขวาประมาณ สอง นิ้ว ครั้งนี้เราก็ต้องมาชดเชยกันว่าเราต้องปรับระยะที่กี่คลิกนะคะ ถึงจะกลับมาที่เป้าพอดี จากที่ตอนแรกบอกไปแล้วว่าที่ระยะ ยี่สิบห้า หลา หนึ่ง MOA เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นิ้ว แล้วการปรับคลิกของกล้องเนี่ย หนึ่ง คลิกเท่ากับ ศูนย์จุดห้า MOA ซึ่งมันก็คือเท่ากับครึ่งหนึ่งพอดีเลย ฉะนั้นเนี่ยการปรับ หนึ่ง คลิกตอนนี้ก็จะมีความกว้างเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า นิ้ว เราก็มาปรับคลิกกล้องกันนะคะ โดยกลุ่มกระสุนที่สูงขึ้นไป หนึ่ง นิ้วเนี่ยก็แปลว่าเราต้องปรับลงมา แปด คลิก แล้วก็กลุ่มกระสุนที่ออกไปทางขวา สอง นิ้วเนี่ยเราก็ต้องปรับกลับมาทางซ้าย สิบหก คลิกนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เก็บของกลับบ้านได้ อันนี้ก็คือการตั้งกล้องเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าถ้าใครไม่เชื่อโมเนี่ยโมก็ได้ทดสอบยิงอีกรอบนึงนะคะ จะเห็นเลยว่าผลลัพธ์ออกมาคือตรงกลางเป้าพอดีเป๊ะเลย เรื่องนี้นะคะโมก็เชื่อว่าหลายคนคงเคยประสบกับการตั้งกล้องตั้งดอทแล้วก็เสียกระสุนไปเป็นกล่องๆ เพราะคิดว่า เฮ้ยกลุ่มกระสุนขึ้นไปเหนือเป้าแค่ หนึ่งถึงสอง นิ้วเราก็ปรับมาแค่แบบ สามสี่ คลิกเท่านั้น แต่จริงๆแล้วอย่างที่เห็นเมื่อกี้คือโมปรับไปถึง สิบหก คลิกก็มี แปด คลิกก็มีนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นความเข้าใจในเรื่องของการใช้หน่วยวัด แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของกล้องของเรานะคะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องเปลืองกระสุนเลยค่ะทุกคน โมก็อยากบอกนิดนึงนะคะ ว่ามันจะไม่ได้แม่นยำแบบที่โมทำให้ดูเลยนะคะ ถ้ากล้องเนี่ยไม่ได้มีคุณภาพที่ดีเพียงพอ หรือว่ามีการระบุว่า หนึ่ง คลิกเนี่ยเท่ากับกี่ MOA มา แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นจริงๆ ไม่ได้แม่นยำ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเรียกได้ว่ากล้องเนี่ยมันไม่ได้มีคุณภาพเพียงพอนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลงทุนกับตัวในส่วนของกล้องนะคะ มันจะทำให้เรายิงปืนได้สนุกยิ่งขึ้นสำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Burris รุ่น อาร์ ที หนึ่ง รุ่นนี้นะคะ ที่โมเอามาจำหน่ายเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ at Channel Mo ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ